สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามเช้า นี้พาเพื่อนมากินกาแฟตอนเช้า กาแฟเหมือนเดิมกาแฟรสมะนาวเหมือนเดิมครับ กาแฟรสมะนาว หอมกลุ่นกาแฟแท้ กลิ่นมะนาว ชื่นใจ เว้าถึงเรื่องเครื่องมือใหม่ ก็ว่ามีเครื่องมือใหม่มาสองลา ว่ามีเครื่องมือใหม่มาสองอย่าง บางคนก็ว่าไม่มี บางคนก็ว่ามี ก็ไม่รู้จะเชื่ออันไหนนะครับ บางคนก็ว่ามี เอ ไอ เน็ตอะไร Facebook อะไร ถาม Facebook แล้วอะไร บางคนก็ว่าไม่รู้เรื่องจริงหรือว่าทำคอนเทนต์นะครับ ผมก็สับสนไปหมดแล้ว บางคนก็ว่ามีจริง บางคนก็ว่าไม่มีจริง ทำคอนเทนต์ ก็คอยดูกันต่อไปนะครับว่าจะจริงหรือไม่จริง ได้แต่รอลุ้นดู ถ้าจริงก็ดีนะครับ จะได้มีเครื่องมือการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกสองอย่าง ถ้ามีไม่จริงก็ไม่เป็นไร เราก็ทำเหมือนเดิม มีปฏิสัมพันธ์เหมือนเดิม เยี่ยมบ้านเพื่อนเหมือนเดิม ส่งกำลังใจให้เพื่อนเหมือนเดิม ก็ทำเหมือนเดิมปกติของเรา เพราะมันเป็นหน้าที่ของเราครีเอเตอร์อยู่แล้วแต่ละคนที่ได้ก็ คนที่ได้เนี่ยไม่รู้ได้จริงหรือเปล่าก็มาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับ เห็นหลายคนออกมาทำคลิปทำอะไรบอกว่ามันเป็นเรื่องปลอม เป็นเรื่องไม่จริง มาทำคอนเทนต์บอก ก็อยากรู้นะจากปากคนที่ว่ามันมีเครื่องมือตัวนี้จริงสำหรับเช้านี้ก็มีอะไรมาก ก็มานั่งกินกาแฟแล้วก็เล่าสู่กันฟังถามประสบการณ์ถามเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องมือใหม่ จริงหรือเท็จ จริงหรือปลอม แค่นี้แหละครับ อยากรู้นะครับ หรือว่าทำกันเพียงแค่ทำคอนเทนต์เล่นๆ สำหรับผมก็เป็นกำลังใจให้นะเหมือนเดิม สำหรับคนที่ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหา ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เลิฟๆรักๆทุกคนครับ